New Suzuki Ertiga Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาสุดพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติม suzuki dot co dot th ร้อนแรงต่อเนื่องกับสุดยอดคลาสแห่งปี ยี่สิบสาม ที โอ ที เอส พร้อมรับการ์ดสุดโหด ปี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสองบวกแปด และรางวัลอีกมากมายกับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย แผนงานของเอริก เทนฮากชัดเจนมากขึ้นกับการทำงานร่วมกับบอร์ดบริหารและทีมเบื้องหลัง เขาได้นักเตะในแต่ละแดนตามโครงหลักครบแล้ว เหลือเพียงการเติมแต่งขุมกำลังเชิงลึกที่แฟนๆอยากให้ปิดดีลอีกสัก หนึ่งถึงสอง ดีล ท้ายตลาดยังมีเวลาให้ทีมได้ทำงานครับ ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นักเตะที่น่าจะได้อยู่กับทีมต่อคืออามัดเดียโล ไม่ใช่เพราะเทนฮากและสโมสรจะไม่ปล่อยยืมครับ แต่น่าจะเกี่ยวเนื่องกับอาการบาดเจ็บ ที่แถลงการของทีมเผยว่าอามัดจะพลาดลงเล่นในช่วงต้นฤดูกาล อามัดบาดเจ็บไปในเกมกับอาร์เซนอล การอยู่กับทีมต่ออาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะนักเตะไม่ได้ลงเล่นต่อเนื่องในการปล่อยยืม แต่ก็อาจจะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับทีมหลังหายเจ็บกลับมา ตอนนี้ขุมกำลังตำแหน่งปีกมีหลายคน ซึ่งฟาคุนโดกำลังเล่นได้ดีมากในช่วงอุ่นเครื่อง และฉกฉวยโอกาสเอาไว้ได้ สำหรับกองกลางดาวรุ่งอีกคน ฮานิบาล เมบี้อาจจะได้ย้ายไปยืมตัวที่ลูตันทาวน์ หลังมามูดมิสซาอุยนักข่าวฝั่งตุนิเซียเผยว่ายูไนเต็ดตอบรับข้อเสนอปล่อยยืมตัวไปที่ทีมน้องใหม่ในพรีเมียร์ลีกแล้ว ตอนนี้รอการตัดสินใจของนักเตะ เทนฮากอาจจะอยากให้ฮานิบาลได้โอกาสลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเพื่อเพิ่มประสบการณ์ครับ ซึ่งทางเลือกการไปเล่นกับลูตันอาจจะเพิ่มโอกาสการลงสนามได้มากขึ้น สำหรับดิวลามุสฮอยลุนที่หลายคนรอการเปิดตัว ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าฮอยลุนเซ็นสัญญาไปแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา ห้า ปีบวกออปชั่นในหนึ่งปี เป็นนักเตะใหม่ของยูไนเต็ดเรียบร้อย โดยสโมสรวางแผนการเปิดตัวนักเตะก่อนเกมวันเสาร์ที่ลงเล่นที่โอลด์ทราฟฟอร์ดพบกับลอง เป็นการเติมเต็มความฝันในวัยเด็ก นักเตะได้เปิดตัวต่อหน้าแฟนๆ ภาพเปิดตัวบทสัมภาษณ์และภาพซ้อมน่าจะทยอยตามออกมาทีหลัง ต่อกันที่แผนงานของบอร์ดบริหารที่จอห์นเมอร์เทอร์พูดคุยกับแฟนๆในแฟนฟอรัม มีรายงานออกมาจากเว็บไซต์สโมสร การพูดคุยจะประเมินจุดแข็งจุดอ่อนของทีมก่อน ทั้งทีมชุดใหญ่และอะคาเดมี่เพื่อหาทางยกระดับให้แข็งแกร่งขึ้น และหาทางกลบจุดอ่อนที่เป็นช่องโหว่ โดยจะหานักเตะที่ตรงตามสเปคเข้ามา การซื้อนักเตะจะมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายในแต่ละตำแหน่งตามความสำคัญ สโมสรวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลานานเกินไป สำรวจตลาดนักเตะและจำกัดเป้าหมายให้แคบลง แต่ละตลาดจะมี deadline ของมัน พอจบตลาดนี้ก็จะมีการประชุมเรื่องตลาดซัมเมอร์ถัดไป โดยการประชุมจะมีทั้งจอห์นเมอร์เทอร์ เอริกเทนฮาก ทีมแมวมองและนักวิเคราะห์ มีการอัปเดตกันอยู่ตลอดเพื่อให้ข้อมูลนั้นสดใหม่ เมื่อตลาดเริ่มขึ้นก็จะมีการระดมความคิด และเลือกกันว่าจะซื้อนักเตะคนไหนเข้ามาครับ ถ้ามีความเห็นที่แตกต่างไม่ไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะไม่เลือกซื้อดีลนั้น พอเลือกได้แล้วก็ค่อยกำหนดงบประมาณ ส่วนการเจรจากับทีมคู่ค้าเป็นหน้าที่หลักของจอห์นเมอร์เทอร์และผู้ช่วยอย่างแมตต์ฮากรีฟ ข่าวที่เชื่อมโยงกับผู้เล่นหลายคนในตลาด เป็นแผนของเอเย่นต์และของสื่อที่พยายามดึงยูไนเต็ดเข้าไปเกี่ยวข้อง ส่วนใหญ่สโมสรจะมีเป้าหมายที่ชัดและถูกกำหนดไว้แล้ว ไม่ได้เดินดีลสเปะสปะเหมือนแต่ก่อน สำหรับดีลสี่โซเฟียนอัมราบัตนักเตะต้องการมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดตามที่โรมาโน่บอก กองกลางชาวโมร็อกโกปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตจากทีมในซาอุดิอาระเบียเพื่อรอข้อเสนอของยูไนเต็ด โดยดีลนี้เกี่ยวข้องกับฝั่งขาออกนั่นคือเฟร็ดครับ โรมาโน่บอกว่าเฟร็ดจะย้ายทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ ส่วนดีลโดนี่ฟานเบกยังมีการเจรจาระหว่างสองสโมสรคือยูไนเต็ดกับเรอัลโซซิดัด งบประมาณที่ขายเฟร็ดได้จะมาเกี่ยวเนื่องกับการซื้ออัมราบัตครับ ซึ่งโรมาโน่ทิ้งท้ายว่าดีลของเฟร็ดมีความซับซ้อนบางอย่างที่กำลังรอบทสรุป ดีลที่ห้ายังพอลุ้นเล็กๆได้ แต่คงจะไม่แรงเท่าดีลสี่ก็คือเซนเตอร์ เกี่ยวเนื่องกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นตัวแปรสำคัญ ถ้ามีข้อเสนอที่ดีพอจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเข้ามา ทีมน่าจะปล่อยเขาออกไปและหากองหลังคนใหม่ครับ แต่ถ้าข้อเสนอยังไม่สูงพอ ก็มีโอกาสเก็บไว้ใช้งานเอง เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ในดีลอัมราบัตมีโอกาสเกิดขึ้นประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนดีลแม็กไกวร์ที่ย้ายออกและกองหลังคนใหม่ อาจจะยังไม่ถึงครึ่งครับ ต้องรอดูความชัดเจนฝั่งขาออกด้วย ที่แฟนๆรู้สึกดีมากๆ คือเทนฮากเป็นคนเลือกดีลต่างๆเอง แต่นักเตะก็อยากมาเราอยากมาเล่นเพื่อปีศาจแดงครับ วันนี้วิดีโออาจจะไม่ได้ยาวมากนัก ต้องขออภัยด้วยผมมีเวลาทำค่อนข้างน้อย หวังว่าจะติดตามกันต่อไปครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ รวมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ